สวัสดีครับ 87 รถบ้านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้เรา มีรถเข้าใหม่อยู่ 1 คันนะฮะ เป็น bmw นะฮะ ปี 2514 นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้โฉมเป็นตัวสปอร์ตนะครับIA นะครับ เครื่อง 1.6 นะครับ คันนี้นะฮะ ปี 14 เป็นรถ 5 ประตูนะครับ คันนี้นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ 8,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้นะฮะ ได้ BM ไปใช้เลยนะฮะ เอกสารไม่ยุ่งยากครับ บัตรประชาชนครับ ทะเบียนบ้านครับ สลิปเงินเดือนครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ แผนที่บ้านแผนที่ทำงานนะครับนะฮะ ทุกอาชีพซื้อได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมดูตัวรถนะครับ คันนี้นะฮะ เป็น BM นะฮะ สีน้ำเงินนะฮะ ตรงรุ่นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ คันนี้นะฮะ มีสเกิร์ตพร้อมเรียบร้อยจากบริษัทBM นะฮะ แม็กเป็นของ BM นะฮะ ตัวนี้นะฮะ นะฮะดูภายนอกภายในคันนี้นะฮะ ลูกค้าใช้มือเดียวนะฮะ ออกรถมาแล้วก็เข้าไฟแนนซ์แล้วก็เป็นอันดับที่ 2 นะฮะ คันนี้นะฮะ เป็น BM นะฮะ คันนี้ 5 ประตูนะฮะ 5 ประตู นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ข้างในนะฮะ สวยงามมากครับ คันนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ กดไปตัวนี้นะฮะ เปิดท้ายได้เลยครับ ทันสมัยของ BM นะฮะ คันนี้ไม่มีติดแก๊สฮะ ไมล์วิ่งไปที่ 130,000 โลเท่านั้นนะฮะ คันนี้นะฮะ ทะเบียน 7747 นะฮะ คันนี้นะฮะ ภายในสวยงามมากเลยนะครับ คันนี้นะฮะ เข้าไปดูข้างในนะครับ มีแบตเตอรี่พร้อมนะฮะ ทุกอย่างพร้อมนะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองฮะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนฮะ ฟรีทุกอย่างนะครับ วันนี้นะฮะ นะฮะ อันนี้รองรับน้ำมัน E20 แล้วนะครับ มาดูภายในนะครับข้างในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีเทานะครับ ตัวนี้นะฮะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คันนี้นะฮะพวงมาลัยเป็นแบบใบไม้นะครับ คันนี้นะฮะ มี cruise control นะฮะ กุญแจ 2 ดอกนะครับนะฮะ มีปุ่มสตาร์ทนะฮะ ไมล์วิ่งไปที่ 130,000 โลเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเครื่องเสียงนะฮะ หมวดเปลี่ยน เป็นออปชั่นของ BM นะครับ คันนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ 479,000 ปี 2014 นะฮะ คันนี้นะฮะ สวยงามมากนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะฮะ ทั้งคู่หน้านะครับ คันนี้นะฮะ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังนะครับ นะฮะ คันนี้นะฮะ BM นะฮะ ยังไงสนใจโทรเข้ามาเลยฮะ 099 นะฮะ 397 8994 นะฮะ นี่ฮะ ภายในสวยงามมาก รถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคันนี้นะฮะ รถสวยงามมากนะครับ คันนี้รถสวยงามมาก ใครอยู่ต่างจังหวัดถ้าดูไลฟ์สดนะฮะ ก็ สามารถนะครับ ใคร จะจัดไฟแนนซ์ยังไงฮะ โทรเข้ามานะครับ 099 397 8994 นะครับ คันนี้นะฮะ BM นะฮะ ปี ปี 2014 นะครับ คันนี้นะฮะดูโช้คอัพนะฮะ ภายในนะฮะ ห้องเครื่องสวยงามมากเลยนะครับ คันนี้นะฮะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ BM นะฮะ ดูข้างหน้าฮะตากล้องมาดูไฟข้างหน้านะฮะ สวยงามมากเลยนะฮะ คันนี้นะฮะ ราคา 479,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะฮะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีทุกอย่างเลยนะฮะ คันนี้นะฮะ แล้วก็มีคูปองน้ำมันให้นะฮะ ใครออกรถภายในสิ้นปีนี้นะฮะ คันนี้นะฮะ อาจจะไม่ถึงปีนะฮะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนะฮะ ผมมอบน้ำมันให้เลยครับ 10,000 บาท คูปองน้ำมันนะครับ คันนี้นะฮะ คูปองน้ำมัน 10,000 บาทเลยนะครับ ยังไงสนใจโทรเข้ามาเลยครับ 099 ครับ 397 8994 นะฮะ มาไม่ถูกปักหมุดเข้ามาเลยครับ 87 รถบ้านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็ขอรบกวนลูกค้าเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ